ไปพี่น้องจะไปซื้อซื้อบัวถ้าเธอมีมักต้นมักแขกมักเครือก็เพื่อมาปลูกนำ
พาพี่น้องเฮ็ดกิจกรรม
พาพี่น้องทำกิจกรรมพาเฮาเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้องต่างออกกำลังกายไปด้วยจะได้ผอมๆจะได้สวยๆถ้าผอมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆให้ดูนะคะทุกคน
แต่มันจะสวยไหมไม่รู้
<laughs> ฮะ
แต่งได้แต่มันจะสวยไหมไม่รู้
เอาสวยสิคนงามเพราะแต่งไก่งามเพราะขน <laughs> เนาะพี่น้อง
ไก่งามพอขนแต่เจ้านั้นงามได้ลูก
เพราะว่าเป็นลูกแท้ๆเจ้านั้นได้ลูกดันดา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 มันน่าน้อยค่ะใช้อันร้องเพลงไหนฟังดูอีหล่าร้องเป็นบ่เพลงยังก่อเพลงนาหักบ่ซื้อเพลงอะนะเพลงอีหยังก่อทูจ้าสวัสดีจ้า
จ้านะ
สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ใครเก่งใครเก่ง
เก่งจังเล
อ่าอ่ะหอมแก้มแก้มละแก้ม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 อยู่ตรงไหน
ย แก้ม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 มาทางนี้
แก้มอยู่ตรงไหนแก้มนั่นแหละแก้ม
เออนั่นแหละแก้ม
แล้วจมูกอะ
จมูกตรงนี้จมูกตรงนี้
จมูกจมูก จมูกมูกจมูกจมูก
จมูกตรงนี้จมูกจมูก
เอ
อ่าเห็นไหม
อ ตาล่ะตาล่ะ
ตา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 นี่ตาตรงนี้
ตาตรงไหนตา
ตาตรงนี้
อืม
ตาตรงนี้
ไหน อาตาตรงนั้นอย่าไปจิ้มลูกตานะลูก <laughs> อย่าเอามือไปจิ้มลูกตานะคะ
อืม
ไม่เอาไม่เอานะเฮ้ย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 พอส่งเสร็จแล้ววะ
ส่งแล้วมาให้ธุระให้พ่อนั่นพี่น้อง
โอเค
มาส่งเอกสารให้คุณพ่อด้วย
มาหน้าหน่อยคนงามโอ้ยของคอยกันเอ้าไม่ได้ลูกอย่าไปกดนะคะ
บ้านคุณปู่โทรมาว่า
หน้าปักใหญ่ลองมาสวยจังเลยใครสวยยกมือขึ้นสิอันน่ะ
อันแน่
<laughs> เอ้ยแต่เองสวยตลอดเลยสวยไหนพูดดิลูกสวย
เฮ้ ตบมือให้ตัวเองด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ตบมือ ยกโป้ยกโป้ยกโป้เบ้
อ่าขอบคุณค่ะก่อน
พี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ชมหนูสวยอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสวยๆก่อนเออเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยอ่ะทุจ้าทุจ้าทำไงคะทุจ้าอืมใครยิ้มสวยใครยิ้มสวยยกมือขึ้นใครยิ้มสวยยกมือขึ้นอ่ะ
จ้า โอ้
เฮ้ย
โย
โอ้ยพ่อใหญ่เพชรหน่อย
สวัสดีจ้า
อ่า ไม่เหยียบมันก็เหยียบมันก็หมุนไปแล้วแบบนี้เนาะ
<laughs>
เอา ที่แม่เราคุดเราเจ้าของเขาไม่เหยียบ
สวัสดีครับแม่กับลูกเห็นยังครับ อัน
อย่าไปใกล้เด้อนะเด้อมีแต่หมดแดงไฟนะ
ถอยออกเด้อ บ่ให้ตั้งกล้องให้แม่เพราะเผาขยะ
น้องออกมาเหยียบน้ำพักแม่ให้ดัง
เบิ่งพี่น้อง อย่าลบดู
โอ้ ยบาดนี้มาญาติคอยได้พ่อแม่พี่น้องเลย เออเห็นจะได้บาดนี้ คอยละอุกคอยละอังเด้ อย่าไปเหยียบไรลูกมันสิดินมันสิเจ็บไปแล้ว นี่แม่สิบานในพักใส่เราถุงในพักแม่มากกันนะ เอาเนี่ยเอาคือเอาหนึ่งคือเอาค่ะ อย่าไปเหยียบเด้อตอนนั้นแม่หวานแล้ว
เอาพอเผาขยะอยู่ สวัสดีด้วยครับพี่น้องครับ
ไปเลย แม่สิหวานไปแล้วละก่อน มึงในพักก่อน พักคะน้าก่อน หวานผักคะน้า
เดี๋ยวกวนแม่เด้อพอหาเก็บขยะกัน
จะไปเหยียบพักอีแม่มุนเบิ่งอันนี้บ้านนะได้นี่ค่ะเบิ่งดู โอ้ยไม่ไหนนะไม่ได้ ไม่ไม่เนี่ย เออ จะมาให้อุ้มนะแม่เฮ็ดเวียกอยู่ เบิ่งแล้วว่าแม่สิวานในพักนี่ ได้ไม่ได้ ผักคะน้า แกะยังไงล่ะแม่แกะบ่เป็นนะ เบิ่ง อย่ามาเหยียบเด้อแม่สิวานแล้วเด้อ สามมือมันก็แตกแล้ว หน้าบานผักกาดแล้ว ผักคะน้า
เบิ่ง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  เหยียบของแม่
อย่าไปเหยียบตัวเฮ้ย มึงมึงเนาะ อืมเหยียบมุนไปแล้วนี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวดูสิมีอะไรมั่ง
ตามธรรมชาติเลยเด้อพี่น้อง
มีอะไรมั่งดูสิ นี่ก็ผักกาด ถั่วฝักยาว หวานตัวนี้ก่อน หวานคนละมุม หวานคนละมุมมาดู ไปเหยียบเด้อ พ่อกระเผาขยะ อึ๊บ อ้าวทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
จากเกิน จากแล้วตีเลยพี่น้อง ตีโชว์ลุงป้าเลย จะเอะ เห็นท้ายกล้องแล้วกวนเลยพี่น้อง
เออเนาะ อย่าไปเหยียบต้นในพักแม่บ้านเลยนะคะได้
มาดู นั่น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  เอานี่เอานี่เล่น เจดื้อทุจ้า ทุจ้า เป็นยังไง อืม
วันสามเอ้ย นักสิบวันที่ปลูกเลดิสตัวนะ ตัวนี้ที่ปลูกเลดิส วันตามห้อยตีนมาหน้าหน่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่พ่อ เอาไปเผา
มา พี่น้องผมบอกว่าตั้งกล้องไว้ ว่าเพื่อเอาน้องมาหน้า เอาไปเฮ็ดตามดูพี่น้อง
น้ำเขายังไม่ได้พดเลยนะ
เออ เอา เอา
อันนี้ก็ จะมาแดงไฟ แกบดำเด้อพี่น้องแกบที่เขาเจ้าเผา
อืม เออ
นี่จะมาแดงไฟ อะไร
เอาเอาหนูสาวเรามาลำก่อนสิ่งไงสาวเรามาลำก่อนสิ่งเด้อ เออ
อะไร
อันนี้มันมันอยากเปียกมันเลยเผาบอกไปใหม่แกพอดีไปซื้อน้ำมันโซล่ามาเผา
ปลูกผักสวนครัวพี่น้อง ปลูกยำยำ <laughs> ปลูก บ่ได้เฮ็ดนานใหญ่คือปีกายเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานน้อยๆเอา เลดิดเด้อบัดนี้ ข่อยสิหว่านนะได้เลดิดนะข่อยบ่ ข่อยบ่หยอดเอาได้พี่น้อง ปีกายนี่ข่อยหว่านเห็นบ่ ปูนป้าสมหลายแท้ เลดิด หว่านเอา บัดมันงามขอเสียไปฝากแม่ค้าขาย อยู่ในร้านค้า ฝากขายในร้านค้า หัวน้อยแบบนี้แซ่บ